นี่นะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุด สี่แปดแปดเก้า เจ็ดสี่ห้าเก้า นะครับผมหัวหกเหลี่ยมขนาดหนึ่งทับ สวัสดีครับผมจากโชติร้านมิลนนท์ครับผม คลิปนี้เราจะมานำเสนอชุดดอกเจาะเหล็กไทเทเนียมกันนะครับผมนี่นะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุด สี่แปดแปดเก้า เจ็ดสี่ห้าเก้า นะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะฮะนี่นะฮะเป็นดอกเจาะเหล็กไทเทเนียมนะครับจะมีสิบดอกนะฮะก็คือมีเบอร์สามมิล สามจุดห้า มิล สี่มิลนะฮะแล้วก็ สี่จุดห้า ห้า มิล แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น หกมิล เจ็ดมิล แปดมิล เก้ามิล สิบมิลนะฮะชุดนี้ก็จะมีสิบดอกนะครับผมหน่วยของดอกนี้ก็คือเป็นมิลนะฮะก็คือเราเราดูกันที่เป็นมิลเลยครับผมชุดนี้นะฮะก็จะเป็นชุดดอกเจาะเหล็กนะฮะที่เน้นเจาะเหล็กเป็นหลักนะฮะ ก็สามารถเจาะเหล็กได้ตั้งแต่สามมิลถึงสิบมิลนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเน้นเจาะพวก เหล็กแผ่นเหล็กกล่องนะฮะเหล็กท่อกลมแล้วก็เป็นพวกปีกเหล็กบีมนะฮะเจาะได้นะฮะหัวดอกทำมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานะครับทำให้การเจาะจิกชิ้นงานเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นครับผม ร่องเกลียวถูกออกแบบมาให้มีการคลายความร้อนได้เร็วขึ้นนะครับและยังสามารถคลายขี้เหล็กที่เจาะออกมาได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ หัวดอกเป็นหัวเฮกนะฮะหรือว่าหัวหกเหลี่ยมขนาดหนึ่งทับสี่ครับผม เดี๋ยวเรามาลองเทสเจาะเหล็กที่มีความหนาประมาณห้ามิลกันนะครับนี่นะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจดอกสว่านคุณภาพสูงติดต่อได้ที่ช่องทางนี้นะครับ สวัสดีครับ